มาแล้วครับนี่ครับ เห็นครับ โอ้ปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไร ปลากระทิงเหรอ โอ้กระทิงครับกระทิงโอ้ตัวเล็กเลย มาแล้วครับตัวที่หนึ่ง โอ้ กระทิงจุดครับ เออตัวใหญ่เลย เฮีย สุดยอดครับ กระทิงจุดครับกระทิงจุด โอ้มาแล้วครับตัวแรก โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้ตัวใหญ่มากเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ไอ้ยะ ปลากระทิงครับปลากระทิง กระทิงภูเขาครับ โอ้แถวนี้นี่น่าจะ work อยู่ครับแถวนี้ ตัวที่สองครับตัวที่สอง เอาติดครับติดติดติด ภาพนี้น่าจะติดแล้ว น่าจะติดครับน่าจะติดโอ้ติดแล้วครับติดครับ โอ้ มาแล้วครับ ตัวที่สามครับตัวที่สาม คันเมื่อกี้ยังปลดไม่เสร็จเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เฮ้ย โอ้ อีกหนึ่งตัวครับ โอ้ตกใกล้ๆเดี๋ยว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  เดี๋ยวตกใกล้ๆครับเดี๋ยวตกใกล้ๆ โอ้ อาจจะติดแล้วครับติดแล้วครับ ติดแล้ว ถ้าอย่างนี้ติดแน่นอน โอ้สุดยอดเลยครับ มาแล้วครับ โอ้กินเรื่อยๆครับกินเรื่อยๆเลย โอ้ปลากระทิงครับปลากระทิง ครับติดแล้วครับ ติดแล้วติดแล้ว ติดแล้ว ติดแล้วครับติดแล้วครับมาแล้วครับ มาอีกหนึ่งตัวครับมาอีกหนึ่งตัว โอ้สุดยอดเลยครับตรงนี้ มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ ติดครับติดละ โอ้ได้สักที มาแล้วครับตัวที่หนึ่งของจุดนี้ โอ้โห ตอดหลายทีเลยครับกว่าจะได้ ตัวแรกครับตัวแรกของจุดนี้ อ้าวติดแล้วครับติดแล้วครับ ครับติดแล้วครับ สภาพนี้ น่าจะไม่ติด ติดครับติดติดติด โอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่อยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้ ติดครับหลุดครับ ยืนไม่ลึกครับ อ่าเอาละครับ วันนี้ผมก็ว่าน่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้นี่ <laughs> โผล่มาตัวแรกนี่ เป็นปลากระทิงจุดเลยครับ กระทิงจุดนี่มันเป็นปลาที่ตัวใหญ่นะครับไปดูหัวมัน หัวมันเล็กนิดเดียวครับ มันหัวเหมือนปลาหลดเลยครับ แล้วที่เหลือก็เป็นปลากระทิง หมดเลย ไซส์เดียวกันหมดเลยครับ นี่ครับ ถ้าเป็นไซส์เดียวกับกระทิงจุดนี้โอ้โหวันนี้เจ๋งมากเลย แต่ก็ถือว่าโอเคครับ ได้รู้หมายใหม่ด้วย เดี๋ยวมีโอกาสซ้ำได้ซ้ำแน่นอนครับ หมายนี้ถือว่าโออยู่ครับ ปลากระทิงเข้าตีอยู่ ครับผม งั้นทริปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ